ล้วงลึกหัวใจแอฟทักษอรกับรักครั้งใหม่ถึงขั้นแต่งงานไหม แฟนๆแห่จับตากันเพียบค่ะหลังมีกระแสเมาส์ซุบซิบว่าแอฟทักษอรซุ่มคุยหนุ่มรุ่นน้องช่วงนี้คุณแม่เหมือนคนกำลังมีความรักหรือเปล่าแต่ใดๆเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนค่ะต้องติดตามกันต่อไปค่ะซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนแอฟทักษอรได้เปิดใจกับทางนิตยสารแพรวเกี่ยวกับมุมมองความรักค่ะซึ่งมีบางช่วงบางตอนไม่ได้พูดถึงรักครั้งใหม่รวมถึงอนาคตกับการแต่งงานใหม่ว่าจริงๆแล้วเธอไม่เคยปิดเรื่องหัวใจแต่ยอมรับว่าไม่ได้สนใจเหมือนเมื่อก่อนเพราะทำแต่งานเหมือนไม่มีเวลาที่จะคิดจริงๆวันๆก็เจอแต่ทีมงานในกองในรายการไม่ค่อยได้เจอใครซึ่งเธอมองว่ามันอาจจะไม่ง่ายนักโดยเฉพาะในสังคมกับการที่จะเริ่มต้นใหม่แต่ลูกสาวน้องปีใหม่ก็เปิดรับมากเลยแถมคอยผลักดันตลอดถ้าถามว่าลูกสาวมีห่วงคุณแม่ไหมแอฟบอกเลยค่ะว่าไม่เชียร์ซะมากกว่าคือเขาอยากเห็นแม่ยิ้มแถมยังเคยบอกว่าอยากมีน้องอีกด้วยแถมยังบอกอีกว่าเดี๋ยวหนูหาให้เอง ส่วนมุมมองเรื่องการแต่งงานเปลี่ยนไปไหมแน่นอนค่ะแต่ยังเชื่อเหมือนเดิมว่าความรักยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแม้ชีวิตการแต่งงานจะไม่ได้ perfect แต่มันสอนอะไรเราหลายอย่างและถ้าถามว่าในอนาคตจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นได้อีกครั้งหรือไม่นั้นแอฟคิดว่าอาจจะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้แอฟรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นรูปแบบการใช้ชีวิตคู่เหมือนมันมีมากกว่าที่เราเคยคิดเมื่อก่อนเราคิดว่ามีแค่โสดกับไม่โสดหมายถึงไม่โสดก็คือแต่งงานแต่เดี๋ยวนี้แอฟเห็นบางคนก็อาจใช้ชีวิตคู่แบบที่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ก็มีเหมือนกันคือตอบยากอยู่ที่เราในวัยนั้นและคู่ด้วยบางคนถ้าเขาไม่ได้เชื่อในการแต่งงานแต่เราก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตกันก็ได้ก็เป็นแบบเพื่อนคู่คิดกันไปแบบนี้ก็ได้หรือตอนนั้นเราจะเจอคนที่เขาเชื่อในชีวิตแต่งงานแล้วเราก็เชื่อเราก็แต่งงานกันได้แอฟเชื่อว่าแล้วแต่คู่ของเราค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ